โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jerry Channel นะครับ ในเกม ROX Next Generation นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวหรือว่าอัปเดตตัวละครนะครับ ว่าตอนนี้ตัวละครของผมไปถึงไหนแล้วนะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับมันก็ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็เลยเงียบๆไปนะครับ แล้วก็ ระหว่างเงียบๆไปนะครับ ก็จะพยายามหาเกมอื่นๆนะครับ มา cast ให้เพื่อนๆดูนะครับ แก้เบื่อนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ในเกมอื่นที่ไม่ใช่ ROX นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้นะครับตัวละครของผมนะครับ บวกหกขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ strength ยืนเมืองก็อยู่ที่ แปดร้อยเก้า นะครับ แล้วก็ พี Attack อยู่ที่ สิบเจ็ด เค หมื่นเจ็ดพัน นะครับ สิบเจ็ดจุดสาม เค นะ อันนี้ก็กลับมาบวกหกแล้วนะครับ แต่ก็ยังแดงอยู่นะ บวกหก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 หมดเลยครับ แล้วก็ ถ้าเกิด full buff แบบว่าตัวเองนะ ก็จะอยู่ที่ สิบเก้า เค ครับ สิบเก้าจุดสาม เค แล้วก็ strength จะเป็น แปดร้อยสามสิบหก นะครับ อันนี้แค่ awake ขั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่ผมทำเสร็จมาเรียบร้อย อาวุธนะครับก็จะเป็น strength สี่ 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 นะ เป็น strength ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ P pen บวกหนึ่งร้อยแปด นะครับ ส่วนเสื้อเกราะนะครับก็จะเป็น strength แปด VIT สิบสอง แล้วก็ strength สิบหก ผ้าคลุมนะครับก็จะเป็น VIT สิบสอง Dex สิบสอง strength สิบสอง ครับ รองเท้าก็จะเป็น strength แปด สี่ หก แหวนหนึ่งข้างนะครับจะเป็น strength แปด แปด แล้วก็ VIT แปด อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นค่า haste นะครับ สามสิบหก แล้วก็ strength หก VIT แปด นะครับ แล้วก็ส่วน talisman นะครับก็จะเป็น strength หก VIT แปด strength หก ยังไม่ได้แก้อะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็พยายามเก็บวัตถุดิบอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับ รวมๆก็จะได้ สิบเก้าจุดสาม เค นะครับ แล้วก็ปลุกพลังนะครับ ปลุกพลังอัปเกรดตอนนี้ยังอยู่ที่ขั้นสี่นะครับ ขั้นห้ายังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เหลืออาวุธให้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ประเภทเกราะให้เป็น เจ็ดสิบ แล้วก็ทาริสให้เป็น สามสิบห้า นะครับ อันนี้น่าจะเหนื่อยน่าดูนะ ปลุกพลังการ์ดอ่ะไม่น่าจะไม่เคยเปิดให้เพื่อนๆดูนะ โอเค ภาพรวมนะครับ ตอนนี้ strength บวกสิบสอง เอ จี ไอ สิบสอง VIT สี่ INT สี่ luck แปด M Pen ยี่สิบสี่ cri ยี่สิบสี่ flee ยี่สิบสี่ bonus damage to brute สองเปอร์เซ็นต์ bonus damage to earth สองเปอร์เซ็นต์ bonus damage to medium สองเปอร์เซ็นต์ small ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันสัตว์นะครับ กัน brute สองเปอร์เซ็นต์กันธาตุดิน สองเปอร์เซ็นต์ กันขนาดกลางอีก สองเปอร์เซ็นต์กันขนาดเล็ก ห้าเปอร์เซ็นต์ P damage bonus ยี่สิบสี่ P damage reduction ยี่สิบสี่ M damage reduction ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะ น้อยลงบ้างหรือมากขึ้นบ้างนะครับ ในบางจุดเพราะว่ามีถอดการ์ดไปย่อยบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่อารมณ์นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาลอง test ดี พี เอส ให้ดูแล้วกันเนาะ นี่แล้วก็ที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมาได้กระต่ายนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ กระต่ายของกิจกรรมนะครับ นี่ขนาดยังไม่มี skill นะ เพราะว่าผมเห็น เพื่อนๆที่มีแล้วนะครับ เขาไปปลุก skill ของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุบหมู่บ้างหรืออะไรบ้างนะครับ คือมันดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เจ้าพื้นฐานของมันเนี่ยก็คือมูนอร่านะครับ Fairy Rabbit จะเรียกใช้มูนอร่าเพิ่ม Final Damage Bonus และ Final Damage Reduction นะครับ ให้ตัวเจ้าของแล้วก็ปาร์ตี้ทั้งหมดนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วินะครับ สามารถ stack ได้ ห้า ชั้นนะครับ ห้า ชั้นก็เป็น สี่ ห้า ยี่สิบ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ stack นี่ไม่รู้ว่า stack จากตัวเดียวของตัวละครตัวเองได้หรือเปล่านะ หรือว่าต้องมีเพื่อนๆต้องมีด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็พื้นฐานก็จะบวกพลังป้องกันนะครับ แล้วก็พลังป้องกันใน พี วี พี นะ ดีมากครับตัวนี้บวก damage ด้วย บวกป้องกันด้วย เดี๋ยวมาลอง test ดี พี เอส กันเล่นๆดีกว่า เอ่อ เอาเป็นหุ่นฟางเหมือนเดิมเนาะ ปึ๊บ โอเค ลองดูครับว่า ดี พี เอส ผมจะเพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะฮะ รอมันนิ่งหน่อยสักแป๊บหนึ่ง อุ้ยมา สิบสามเค แล้วเมื่อกี้ อยู่ที่ แปดแสน บวกๆเลยนะครับตอนนี้ ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เค ถึง แปดแสน นะครับ ดี พี เอส ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ อืม รัวๆเลย ถ้าให้นิ่งๆก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่า เจ็ดแสนห้า โอเคครับ นี่ก็คือรีวิวอัปเดตตัวละครล่าสุดนะครับ แล้วระหว่างนี้ถ้าเกิดมีคอนเทนต์อะไรผมก็ยังไม่หายไปไหนนะครับ ก็จะมา ทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วระหว่างที่ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ ROX นะครับ เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะครับ ผมจะมี cast เกมบ้างเกมอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเกมแบบพวก story เนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่เบื่อกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เจอกันครับผม โอเค